ขุมทรัพย์พญานาคมาหาเด้อปู่เด้อ ให้มาแล้วก็ให้เอาโชคไปให้ เอฟ ซี เนาะทางช่องขุมทรัพย์แล้วก็ไม่ได้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเรามาที่ศาล ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวันนี้เอาน้ำเอาธูปเทียนมา ไหว้ปู่นะครับเดี๋ยวให้อ่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีเลยครับเราไม่รอช้านะมาถึงที่เลยวันนี้ก็ได้เอาธูปนะครับ
ดี
เอาไว้เพื่อให้จุดไหว้ปู่นะครับวันนี้ ทางช่องขุมทรัพย์พญานาค ทางฟ้าเครื่องดื่มถวายปู่นะครับวันนี้ปู่ เห็นว่าถูกทั้ง หมู่บ้านเลยวะ
ทางหมู่บ้าน
โอ้โห
งวดที่แล้วหกศูนย์เก้าศูนย์ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ครับ ถูกกันแบบเช้ามานี่ไข่เต็มนี่เลยผมตกใจหมดว่าเอ๊ะ ไม่ไข่สิบยี่สิบกว่าแผง
อ๋อชาวบ้านถูก
ครับแล้วถูกเอามาก็ ไหว้กัน
ครับ อันนี้ให้ อ่าช่างจรวดพี่ช่างจรวดทำพิธีให้โอ้ใส่เบอร์เจ็ดด้วยวันนี้นะครับเจ็ดมาหรือเปล่าเนาะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรา
เจ็ดหนึ่งหรือเปล่า
นะครับสายบุญสายบุญคุมทรัพย์พญานาคนะครับก็ นะครับมาไม่ได้มานานนะครับงานเยอะ
งานติดธุระแต่คนติดธุระเนาะ
อ่าพอดีช่วงนี้งานบวงสรวงตามวัดเยอะ ก็ไปช่วย ทางหลวงพี่ทางวัดหลวงพ่อทางวัดก่อนนะครับ แต่ก็ มีโอกาสก็จะไปเข้ามาแบบนี้นะครับ
ผมก็ไปช่วยวัดเทปูน
อ๋อเพิ่งกลับมาจากวัดเทปูนเมื่อกี้เนี่ย
มาลูกน้อง ครับวัดวัดเหมือนกัน
อืม
วัดรองเจ้าคณะจังหวัด
ครับเดี๋ยวเรามาดูจุดธูปวันนี้จะ แนวทางวันนี้จะทำอะไรบ้างคือจุดธูปเอาหรือว่า
จุดธูปแล้วแต่เลขได้แล้วเดี๋ยวจะบอกเลขเป็นความฝันด้วย
เลข เลขความฝันเดี๋ยวเรามา ติดตามความฝันด้วยแล้วจะอีกคลิปหนึ่งจะให้สรุป เลขที่มาเข้าทรงว่ามีเลขอาจารย์ไหนบ้างนะครับเดี๋ยว
ได้ได้สรุปเลขให้
ดูสองคลิปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอ อนุญาตให้
ทูปบอกกล่าวก่อน
บอกกล่าวอธิษฐานจิตขออนุญาตถ่ายทำก่อนว่าช่างของช่องขุมทรัพย์พญานาคได้มาถ่ายทำที่นี่นะครับนานๆทีมา ก็ปู่จะได้ถือสาเด้อสาธุสาธุ
หมดแล้ววันนี้ช่อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีโอแสนสิริจันทรานาคราชเทวาวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดับแสนสิริจันทรานาคราชเทวาวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดับแสนสิริจันทรานาคราชเทวาวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันธปริตัง ใครที่มารับชมคลิปนี้ก็ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีลาภทุกท่านเด้อ
สาธุสาธุ ครับถวายน้ำปูนะ
น้ำเด้อ
ถวายเครื่องดื่ม
น้ำครับเอ็มร้อย
ช่างดู ฝามีเลขอะไรบ้างเพื่อ
โอ้แปดสองหก
เลขตรงไหมเลขสวยไหมเลขแปดสองหก
สวยครับสวย
ฝาเครื่องดื่มเด้อ เอฟ ซี นะครับ
ครับ
อ่ะตรงนี้ก็ได้จ้ะ
อืม
เดี๋ยวเลขความฝันเดี๋ยวเขาว่ากันอีกครั้งหนึ่งอันนี้เลขฝาเครื่องดื่มนะครับ
ตอนนี้
แปด
แปด สอง หก
เลขสวยนะครับแปดสองหก
เลขสวย
นะครับ
ครับ
แปดสองหกนะครับ
เลข ฝาที่มาถวายปูเนาะ
เลขฝาที่ถวายปู่วันนี้นะครับ
เดี๋ยววันนี้ก่อน พอดี
เหงื่อออกท่วมตัวเลย ครับ
งวดที่แล้วก็คนถูกเยอะ
คนถูกเยอะบ่งวดที่แล้ว
ถูกทั้งตำบลเลย
อืม
มามาร่วมงานกันวันที่หก หกมาแก้บน คนที่เจ็บป่วยไม่สบาย
ครับ
มาแก้บนแล้วก็ หนังมาฉาย คืนหนึ่ง แต่ว่ามีอาจารย์มาลงเลขอันนี้เล่างวดที่แล้วเนาะนอนไล่เนาะ
ครับได้ได้ครับ
ครับเขาก็มาลงเลขได้ หนึ่งสามเจ็ดกับหกศูนย์นี่แหละ ครับแล้วก็
อืม
แต่วันนั้นช่วงที่ทำพิธีขอเลขอะ ทุกบริเวณพื้นที่อะ ฝนตกหมด นับจากนี้ไปประมาณสองกิโลสองกิโลแต่ว่าตรงนี้ไม่ตก
ฝน ไม่ตก
ไม่ตกเลย
อ๋อ
ลมเกิดความอัศจรรย์ชาวบ้านเขาเลยเชื่อ ว่าเลขงวดนี้มาหกศูนย์
ก็เลยถูกกันเต็มเลยทั้ง
งวดงวดที่ผ่านมาถูกกันเต็ม นี่ตอนที่พอฝนจะตกตกตีสอง ตีสองถึงเช้า ตอนเช้ามีพิธี เทเทตอหม้อ ฝนไม่หยุดตกสักทีแต่ช่วงที่จะเริ่มเท ฝนหยุดตกอีกฝนหยุดตกสองครั้ง หยุดกลางคืนกับเช้ามาหยุด หยุดแล้วแดดครึ้ม ครึ้มจนหยุดตก ครับ นี่ก็
อะไร
นี่ก็เอ่อ ช่วงเช้าทำพิธีมีนางรำ มากับเรลิเก ได้เลขหนึ่งหกหนึ่งเก้า วันนั้นอาจารย์มาลงเลขตอนเย็นวันที่หกพฤษภาได้หนึ่งสามเจ็ด วันจุดธูปวันงานได้เจ็ดสามหนึ่ง ตัวเดียวกัน แล้วได้เลขศูนย์หกไปหกศูนย์ตัวเดียวกันอีก ครับแต่ว่าวันนั้นก็มีความฝันด้วย ฝันว่ามีพราหมณ์เก้าท่านมาเดินบนรอบตอหม้อเก้าตอหม้อ ก็เลยตีเก้าศูนย์หกศูนย์ พอตอนเย็นก็มี มรสพสมโภชมีหนังอีกคืนหนึ่ง หนังสองคืนคนก็มาเต็มเนี่ย มาเต็มแบบเต็มพื้นที่อ่ะ ทั้งเดินสวนสนุกทั้ง มีหมาหมุนมีชิงมี พวกบ้านลมบ้านเด็กอะไรเนี่ยบ้านลม
โอ้มามามาเยอะมา
มาเตอะเยอะทีนี้ก็เลยเขามาถามว่าหวยออกได้ได้เลขตัวไหนก็เขียนเขาไว้ว่า มีเก้าศูนย์หกศูนย์กับหนึ่งเจ็ดสามสามเจ็ด พอวันนั้นมาคนก็พอหวยออกวันที่ สิบหก สิบหกพฤษภา ถูกกันทั้งตำบล
โอ้ถูกกันทั้งตำบลเลยอืม
ครับถูกกัน เกลียวกราวกันหมด ใช้ซ่อมทั้งหมดเลย
เรียกว่าปูเริ่มเปิดแล้วมั้งนะครับตอนนี้
ครับปูปูเริ่มเปิด ครับ ถูกกันเยอะ นี่งวดนี้ก็ทีนี้พอ พอวันที่สิบเจ็ดได้สิบหกสิบเจ็ดก็มีความฝันวันที่ วันที่สิบแปดปล่อยเลขความฝันไป
ครับ
ฝันมีว่ามีแม่ชีอ่ะ มานั่งล้อมวงกินหมากตัวเนี้ย
ครับ
บอกว่า
ความฝันเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเนาะ
ครับได้
ครับเดี๋ยวเรา มาสนทนาหลังจากนั้นก็มี โชคลาภกันถูกเยอะ
ครับ
อาจารย์มาเข้าทรงก็เข้าหมด
เข้า เข้าเต็มเลย
เข้าอาจารย์ไหนบ้างครับที่เข้าทรงที่ผ่านมา
อาจารย์แมว
อาจารย์แมวเนาะ
อาจารย์แมว มีคนถูกเลข เลขท้ายสามตัวกับเลขท้ายสองตัว คนละสิบใบ
ตัวนี้อาจารย์แมวมามามาลงเอาเลยใช่ไหมงวดนี้
มาลงแล้วครับเมื่อสองสามวันที่แล้ว
ครับเดี๋ยวเรามามีคลิปหนึ่งที่จะสรุปเลข ที่อาจารย์แมวลงและสรุปเลขที่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะ โรยคลิปหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ก็ตรงนี้ก็คือ
ศาลองค์ปู่
ศาลปู่องค์ดำนะครับที่เอามาจากนู้นก็ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ที่เป็นจอมปลวกที่ ที่คุมทรัพย์ไปเจอเป็นคนแรก
คนแรกเนาะตรงนี้นะ
ครับ
ยังอยู่เนาะนี่
ยังอยู่ครับยังเป็น
ยังเป็นรูปร่างเหมือนเดิมนะครับอ่ะดู
ครับ
เอฟ ซี ดูเลยนี่ครับนี่ เพื่อมีตัวเลขนะครับนี่เด้อศาล ที่เอามาจากนู่นเลยนะครับ
ครับจากปัญญา
มาจากบ้านเลยนะครับที่เกิดขึ้นเอง โดยธรรมชาติเลยนะครับตอนนี้
ธรรมชาติ
นะครับมีงอนมีอะไรนะครับไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับตั้งแต่แรกนะครับ ก็ คอย เอฟ ซี เฮงๆปังๆเนาะครับอ่ะ อันนี้ก็คือเลขที่ได้ก็คือฝาเครื่องดื่มนะวันนี้
ฝาเครื่องดื่มเอาไว้เป็นแนวทาง
เอาฝาเครื่องดื่มเป็นแนวทางกว่าเรื่องหมด
ครับ
นะครับเอาฝาเครื่องดื่มก่อนเลขความฝันเลยค่อยว่ากันมันจะตรงกันหรือเปล่านะครับเราลุ้นกันครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณช่างมากเลยครับผมอ่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ